สีออกเพิ่ม
อุ้ยขยันมาก
พี่พีท
ว้าย
ให้พี่พีท ให้พี่พีทเหมือนกันเหมือนที่พี่พีทให้หนูแต่หนูให้นิดเดียวเพราะว่าหนูเป็นตังค์นิดเดียว
ไม่จริงค่ะให้มาให้กลับไม่โกง
อะไรกันเลยใน
พี่พีว่าเป็นอะไรข้างในคะ
โอ้ยได้ของอ่ะ เป็นกระเป๋าตังค์
แล้วเดี๋ยว
เป็นมันนี่คลิป
ไม่ใช่
ไหนลองดูจิ
แล้วเดี๋ยวคนในไลฟ์ตัดคลิปไปไอ้นี่นะวิวเยอะกว่าที่ผมจะลงตอนนี้พี่ผมต้องรีบชิงลงเลย
งั้นเราต้องไม่ให้ดูว่าคืออะไร
เออจริงปิดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวคนแคปไปดูพี่ผมไม่ได้ยอด
น่ารักไหม
เขาซื้อกระเป๋าสีนี้มาด้วย
ก็หนูรู้ไง่
ใช
หนูก็เลยเอาสีนี้ให้
แล้วก็
มันคืออะไร
พี่พี
มันคือที่ใส่พาสปอร์ต
มียาง
ดีใจไหม
คุณพี
ดีใจ
ซื้อสีนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ที่ผมเลือก
ใช่
ใช่
ถูกเลยอ่ะ
ดีใจจริงหรือเปล่า
ไม่คิวต้องแอบกระซิบว่าพี่ซื้อสีเทา
ใช่คิวกระซิบ
ใช่
ใช่ชอบ
ดีใจไหม
แล้วก็ชอบมันนี่คลิปด้วยนะ
แต่หนูกระซิบว่าให้ซื้อใบใหญ่
อันนี้ต้องเก็บไว้แบบวันเกิดหรือวันแบบไอ้นี่นะ
ฟังก่อน แต่หนูกระซิบว่าให้ซื้อใบใหญ่นะทำไมมาเหลือแค่นี้ไม่รู้
หนูบอกว่า ใบใหญ่
แล้วของตัวเองใหญ่มาก
อันนี้ของหนูหนูเพิ่งซื้อมา
แล้วหนูบอกว่าทำไมซื้อให้พี่พีทเล็กจัง
ก็พี่พีซื้อให้ตัวเองสองใบหนูใบ
ทำไมอย่างนั้น
ไม่รู้เลยพี่พีทหนูบอกให้ซื้อใบ
เดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใหญ่
ดีใจไหม
แมทมาส่งเหลือใบ
ดีใจค่ะ
พี่พีทเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนูยังต้องทำบ้านอีกเยอะไงหนูซื้อให้พี่พีทนิดนึงเป็นน้ำใจเล็ก
แค่นี้
ได้
ๆดีใจไหม
ดีใจอะไรที่หนูซื้อให้ก็ดีใจ
พี่จุ๋มก็ช่วยเลือกนะใบเนี้ย
เหรอคิวไม่ช่วยเลยเหรอ
ยังไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่มีเลย ได้ของ